สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ หนูจะมาระบายสีกันนะคะ เริ่มค่ะ เช็ดสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ นี่สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงิน ดูสิสมุดวาดรูปของเทมี่เนี่ยเป็นไงใหญ่มาก ดูสิให้พ่อช่วยระบายไหม
โอเคค่ะ
<coughs> เมื่อช่วยระบายไหม ช่วยเจ้ระบายลูกมา แล้วเรามาช่วยกันระบาย ดูดิว่าใครจะสวยกว่ากัน
เย้
ระหว่างแทมมี่กับพ่อใครจะระบายได้สวยกว่ากันเวลาระบายสี เราจะต้องให้ ตรงขอบขอบเนี่ยมันเข้มๆจะได้สวยใช่ไหม ดูแทมมี่ระบายกันนะครับว่าแทมมี่ระบายสวยหรือเปล่าดูสิ นี่รูปอะไรเนี่ยแทมมี่
รูปคน
อ้าวทำไมหน้ากับผมสีเดียวกันเลยล่ะผมต้องสีดำนะลูกนะนี่ พ่อช่วยระบายอ่ะมา ผมต้องสีดำๆเนี่ยเวลาระบายขอบๆอ่ะหนูก็กดให้มันเข้มๆใช่ป่ะ เก็บให้มันเข้มๆแบบนี้ แล้วก็
ได้
ตรงกลางตรงกลางๆให้มันจางๆนะลูกนะ ตรงขอบๆให้มันเข้มๆ อุ้ยหนูต้องระบายสีดำให้หมดสิลูก ดูสิดูแทมมี่ระบายสิระบายสีชมพู อ๋อย้อมผมเหรอ เด็กคนนี้ย้อมผมเป็นสีชมพูไม่กลัวครูว่าเหรอ ครูว่าไหม ดูเด็กย้อมผมเป็นสีชมพูกัน ดูสิ ดูสิดูสิดูสิ มีรูปอะไรอีกอะ แผ่นวาดรูปของแทมมี่มันกว้างมากเลยนะเนี่ย ดูสิเล่มหนึ่งเนี่ยมีแบบ มีวาดเยอะแยะเลยแล้วก็มีนี่ด้วยนะ มีคำบรรยายด้วยนะอ๋อมันเป็นนิทานใช่ไหมแทมมี่ เนี่ยมันเป็นนิทานดูสิ เด็กอ๋อเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะเนี่ยที่เนินเขา มีเด็กเลี้ยงแกะแสนซน
ไม่ใช่ เด็ก
กำลังนั่งอะไรนั่งเลี้ยงแกะอยู่ใช่ป่ะเด็กเลี้ยงแกะ
เด็กแร้แกะคือความบาป
หืม
เด็กเลี้ยงแกะคือความบาป
เหรอ ทำไมอ่ะเขาโกหกเหรอ
ใช่
ทำไมเขาชอบโกหกเหรอลูก
ใช่แม่บอกหนูมา
อืมแล้วนี่แทมมี่กำลังระบายอะไรอยู่คะ
กำลังระบายมดค่ะ
ระบายมดเหรอ หืม ดูมดสิลูก ตัวมดมดมีเขาด้วยเหรอ หืม มดมีเขาด้วยเหรอคะ อู้เทมมี่เห็นมดปะ
นม
หืมดูเจ้ดูเจ้
เอานม
หืม ดูเจ้ระบายมดสิ
ไม่เอานม
ให้พ่อระบายมดด้วยไหม